เปลี่ยนสเตเตอร์พัดลมฮาทาริ สิบหก นิ้ว เอาไปพันใหม่ เดิมมันชัดรอบ ว่าจะถ่ายและลืม ตอนนี้กำลังประกอบ
เอาแทนซ่อมป่ะ
ฮะ
เอามา
ประกอบ ไปเกือบจะเสร็จแล้ว เหลือนิดหน่อย เหลือนิดหน่อย ประกอบเสร็จเรียบร้อย ทดลองนิดหน่อย ใช้ได้สมบูรณ์แบบ เสียงไม่ดัง หมุนแรงดี โอเคนะครับ สวัสดีครับ